ไลฟ์สดเขาก็ได้
ซัมซุง เอ ห้าหนึ่ง
ว่ายังไงครับ
ครับพี่น้อง
เขาไม่ว่าง
เครื่องลูกชายทำตกน้ำมา
บางที
ก็ลุงซื้ออุปกรณ์มาจะมาแงะซะหน่อย
ก็ขอบคุณค่ายไทยทีเคนะครับที่โยนเหรียญให้
เปิดไม่ติดแล้วแบตไม่มีแล้วไม่รู้ว่าบอร์ดเสียหรือว่า
ที่ทำไว้ก็
แบตเสื่อม
กลับมาใน
เครื่องตกน้ำมาครับ คงจะบอร์ดช็อต
สามารถช่วยเหลือกันได้การไลฟ์สด
จะลองมาแกะดูแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาแล้วครับ
ไม่จำเป็นต้อง ตัวตนก็ได้
ทั้งตัวเป่าลมร้อน
ไลฟ์ เวลาเดิมเหมือนกัน
ถ้าเป็นร้านซ่อมมือถือที่มาตรฐานเขาก็จะมีเครื่องอบ
เอาเวลา เจ็ด
เพื่อละลายกาวด้านหลังครับ
ก็เอ
แต่ของลุง
จุดนั่นแหละ
ดี ไอ วาย ครับ
ก็จะมีคำว่าเด้งขึ้นมาว่าดูภายหลัง
ก็ต้อง
กดเข้าไป
ใช้วิธีนี้
ให้ได้สัก
สั่งซื้อมา พี่พร้อมสมัย มาพี่พร้อมสมัย
เย็น
มาช่วยผม
หกโมงเช้าก็
แกะมือถือล้างหน่อยจะเอาออกมาล้างบอร์ดครับ
ก็บวก ให้
ว่าบอร์ดมันไหม้ไหม เพราะว่าลูกทำตกน้ำมาเครื่องนี้ Samsung เอ ห้าหนึ่ง
เรายกเวลาของเราให้กับ ที่อย่าไป
ขั้นแรกเราก็ต้อง
คำว่า
ใช้ตัวเป่าลมร้อนนี่นะครับ
เรามอง
เป่าเพื่อละลายกาวข้างหลัง
เราพูดผ่านได้
จะได้แกะง่ายครับ
เวลามันจะเดินเราก็ได้
แล้วก็ ช่างซ่อมมือถือทั่วๆไปก็จะมีเล็บที่ยาวครับ ไว้แงะฝาหลัง ไว้ช่วยแงะละลายออกดีครับ เพราะว่าใช้ความร้อนแล้ว
ขอบคุณครับ พระเจ้าภาวนา
ค่อยๆใช้
เจอกันก็กับ ยูทูบไทยทีเคนะครับ แค่นั้น
ออกมาแล้วครับ ตัวนี้มันตกน้ำมากาวก็อาจจะไม่เหนียวเท่าไหร่ครับ
ประสบการณ์ไปเรื่อยๆ มันมาแบบ
ออกมาแล้ว
ไม่บอก สิ่งที่
เราก็มาแกะน็อตครับทีนี้
เรียกว่า YouTube เนี่ย ใช่ครับ
ข้อดีของโทรศัพท์ Android ก็คือ เราไม่ต้องจำว่าน็อตตัวนี้เอาออกมาจากไหน มันสามารถใส่แทนกันได้หมดทุกตัวครับ ไม่เหมือนฝั่ง iPhone ครับ ฝั่ง iPhone น็อตจะยาวสั้นไม่เท่ากันครับ
ยังไม่ ที่จะอยากทำ
ถอดออกมาแล้วต้องจำว่าน็อตตัวนี้เอาออกมาจากตรงไหนครับ
คือปัญหาอยู่
ไม่งั้น
เรื่องระยะเวลาในการทำ
ใส่ผิดที่ผิด ทางแล้วก็จบกันเลย
เอาไปเรื่อยๆเอาชั่วโมงแบบนี้ ใช่ใช่ใช่ครับเดือน
ต้องถอดน็อตพวกนี้ออกให้หมดครับ
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเอง
แล้วเราค่อยมาแกะ
ตอนนี้ ถ้าเปรียบเทียบแล้วว่า ร้อยวิวนี้ได้อยู่ประมาณสำหรับผมนะผมลองจากการเปรียบเทียบดูผมได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุด ห้า เหรียญ ศูนย์จุด ประมาณนี้แหละ ศูนย์จุดห้า เหรียญ ศูนย์จุดห้า เหรียญก็ ถือว่าเป็นการคืนบุญเก่า
ต่างจากพวก iPhone ที่จะต้องจำว่าน็อตตรงนี้ตัวนี้ขนาดไหน พอเราแกะน็อตออกหมดเราก็แกะฝาออกครับออกข้างโดยใช้เล็บจิกลงไปครับ แล้วก็ลูดลงไปเลย นี่ว่าทำไมช่างซ่อมมือถือถึงจะมีต้องมีเล็บยาวๆไว้ เพื่อ บางทีไม่มีตัวแกะที่เป็นพลาสติกครับ ก็ต้องใช้เล็บนี่แหละครับ ลูดออกไป เพื่อ แกะฝาหลังออกครับที่เป็นขอบพลาสติก ฝาหลังขอบข้าง Samsung เอ ห้า หนึ่ง ครับ เราแกะออกมาแล้ว ก็จะเจอ สายแพร แกะสายแพร สายสัญญาณ ยกบอร์ดออก เพื่อจะทำการล้างบอร์ดครับผม จะเอาน้ำยาล้างบอร์ดที่สั่งมา ล้างครับ แกะบอร์ดข้างล่างออกครับ ทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนที่ยุ่งยากแล้วครับแกะแบตเตอรี่นี่แหละ ตัวที่มันยุ่งยากที่สุดก็คือการแกะแบตเตอรี่นะครับเพราะว่ากาวเหนียวมากแบตเตอรี่ ก็ต้องใช้ แอลกอฮอล์นี่แหละครับ พ่นลงไป เพื่อละลายกาวการจะละลายกาวแบตเตอรี่แล้วก็ต้อง ใช้ตัวเป่าลมร้อนนี่นะครับ เป่า ช่วยให้กาวแบตเตอรี่มันละลายครับ เหนียวมากครับ กาวจะเหนียวมาก ออกมาแล้วครับ แบตเตอรี่ Samsung เอ ห้า หนึ่ง ชำแหละเรียบร้อย ทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนการ เอาบอร์ดมาล้างครับ โดยใช้น้ำยาล้างบอร์ด ซื้อน้ำยาล้างบอร์ดมาครับ ขวดเบ้อเร่อเลย เราก็จะเอาน้ำยาล้างบอร์ดล้าง ทั้งบอร์ดล่าง บอร์ดตัวเล็ก แล้วก็บอร์ดตัวนี้ครับ ซึ่งจะมีกล้อง ถ่ายรูปมีอะไรอีก อยู่ส่วนนี้ครับ มาล้างทำความสะอาดดู ว่ามันจะใช้งานได้ไหม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อ